สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ อ่าวันนี้อ่ามาแลกของขวัญนะครับ จะมาดูกันว่าผมจะ อ่าได้ของดีหรือว่าของเกลือหรือว่าของยังไงที่ไหนยังไงเทียนไขหรือตะไบไอผมก็ไม่เข้าใจนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ มาดูมาดูกันเลยนะครับ แกะเลยใช่ไหม กูแกะเลยนะ กูกูขอทำคอนเทนต์ เนี่ยครับ แกะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ ตรงนี้นะครับ อุ้ย เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม มาดูด้านในกันนะครับ
ยากอะไรวะ
นี่นะครับเป็นอ่า พลเมืองดีนะครับ
โคตรแข็งอ่ะแป๊บนึง เออแกะด้านนี้ง่ายกว่า
นี่นะครับ วิธีการแกะที่ถูกต้องนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
เบ่งพลังเบ่งกล้ามนะครับป้าพลัง เป็นยังไงนะครับ โอ้โห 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 จังหวะนี้โอ้โหฉีกกระชาก
เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ย เป็นลูกกระตาบางสิ่งบางอย่าง
กูโคตรเร็วตอนเนี้ย
เป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ไม่มีชีวิต มาฉีกกระชากแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาขาหนีบกล้อง
เปิดมาเจอตาพอดีเลย
ถือถือกล้องให้ผม ถือกล้องให้ผมหน่อย อย่าให้เห็นหน้าผมนะ อย่าให้เห็นหน้าใครทั้งนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวติดคุก
กลางเลยกลาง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 
อุ้ยเป็นกระเป๋าผ้านะครับ
กระเป๋า กระเป๋าผ้าครับกระเป๋าผ้า
สวยสดงดงาม
ไปเอาไปคืนไป
ครับ เท่านี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บาย